สวัสดีค่ะ มื้อนี้ตื่นแต่เช้าก็สิเสียงแหบเสียงแห้งแหน่เนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าอากาศมันเปลี่ยนเนาะจ้ะเนาะ อากาศมันเปลี่ยนมันหนาว ทางฝรั่งเศสก็เริ่มมีอาการแบบคอแห้ง ยามคืนก็ประมาณว่าออกถือคิงไข้พู้นล่ะจ้า เพราะว่ามันเปลี่ยนอากาศเนาะจ้ะเนาะ เป็นจั่งใดบ้านเฮาสบายดีซุผู้ซุคนบ่จ้า บ่ได้เว้า ยายอ้วนบ้านนาบ่ได้เว้านำพี่น้องเฮาหลายมื้อแล้วจ้า เป็นจั่งใด ลอยกระทงม่วนบ่จ้า ม่วนบ่ ผู้ใดมีคู่ก็สิม่วนอยู่เนาะจ้าเนาะ ผู้ใดมีคู่ก็สิสมหวังแหน่จักหน่อยเนาะจ้าเนาะ ผู้ใดบ่มีคู่ก็บ่เป็นหยัง อย่าไปซีเรียสเด้อจ้าเด้อ ไปลอยกระทงก็ไปปล่อยทุกข์ปล่อยโศก ปล่อยโรคปล่อยภัย เป็นประเพณีรอบปี ก็อย่าไปซีเรียสมันนะจ้าเนาะ กับเรื่องคู่เรื่องหยังจ้า ยายอ้วนบ้านนาก็บ่ได้มีคู่ดอกจ้า บ่ได้ไปลอยนำเพิ่นดอกจ้า อยู่บ้านนี่ล่ะจ้า ทำงานจ้า อากาศหนาวแล้วที่บ้านเรา ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ สุผู้สุคนเด้อ พ่อแม่พี่น้อง ลูกหลาน ลูกเต้าก็ดูแลสุขภาพเจ้าของ สุผู้สุคน เป็นห่วงสุผู้สุคน บ่ได้มาเว้ามาปากก็คิดฮอดจ้า บ่ได้มาเว้ามาปากก็คิดฮอดอยู่ เพราะว่าโทรศัพท์มันล็อกอยู่สองมื้อแหมจ้า โทรศัพท์เพิ่งเปิดได้มื้อนี้จ้า เพิ่งเปิดได้ก็เพิ่งมาเฮ็ดมื้อนี้ล่ะจ้า มาเว้านำมื้อนี้ล่ะจ้า สิออกไปเฮ็ดงานล่ะจ้า เพราะว่าโนเอ็นงานหลาย ก็สิเริ่มเปลี่ยนกะเปลี่ยนหยังแล้ว หมู่พวกก็สิเปลี่ยนกันผลัดกันจ้า เข้างานจ้า ก็สิบ่ค่อยมีเวลามาไลฟ์ปานใด คันมีเวลาก็สิมาไลฟ์สู่เบิ่งเนาะจ้าเนาะ ไลฟ์ทักทายสวัสดีตอนเช้าแลงนำกันล่ะจ้า จั่งซั้นเนาะจ้าเนาะ เดี๋ยวออกไปเฮ็ดงานก่อน มื้อนี้บ่ได้ลงสวนดอกจ้า มื้อนี้เพราะว่าฟ้าวแหมจ้า ฟ้าวไปเฮ็ดงาน ฝากขอบคุณที่ติดตามยายอ้วนนะคะ ฝากขอบคุณจากใจจริงนะคะ ที่ติดตามยายอ้วนนะคะ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ยายเด้อ สิบ่ได้พลาดคลิปยายเด้อจ้าเด้อ เวลายายเข้ามาก็สิบ่ได้พลาดคลิป กดไลค์กดแชร์ให้ยายเด้อจ้าเด้อ ยูทูบเบอร์มือใหม่นะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะทุกคน ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบายจ้า